กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านครับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมจะเป็นพระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านนะครับผมอีกองค์หนึ่งนะครับผมที่ จะขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆมาแนะนำนะครับ ก็คือบรมครูพระเทพโลกอุดรพิมพ์ซุ้มกอเนื้อดินผสมแร่เหล็กไหลนะครับผม พระรุ่นนี้ออกที่ วัด ซับลำไยนะครับผมปีพ.ศ. 2542 พอพูดถึงวัดซับลำไยปี 42 นะครับเพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านนะฮะที่ติดตามเกี่ยวกับเรื่องข่าว แวดวงพระเครื่องนะครับผมก็จะ พอคุ้นๆหูกันอยู่นะครับผมถึงพุทธพิธี พุทธาภิเษกพระเครื่องแล้วก็วัตถุมงคล ในปีนี้ที่วัดนี้นะครับผมเจ้าพิธีที่พุทธาภิเษกในครั้งนั้นก็คือหลวงปู่หมุนทิตสีโลนะครับ วัตถุมงคลในคราวนั้นนะครับผมมีอยู่มากมายหลากหลายรุ่นนะครับผม ก็คนที่ชอบแล้วก็ติดตามเกี่ยวกับเรื่องของ หลวงปู่หมุนทิตสีโลนี่นะครับผมนอกจากที่วัดหนองหล่มนะครับก็จะมีอีกวัดหนึ่งนะครับผมก็คือวัดซับลำไยนี่แหละครับผมก็จะประกอบไปด้วย พระเครื่องแล้วก็วัตถุมงคล หลายชนิดนะครับผม พระที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็เป็นหนึ่ง ที่ร่วมอยู่ในพิธีพุทธาภิเษกนั้นด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเป็นของดีราคาถูกนะครับผมเองก็ได้พระ องค์นี้มาอย่าง บังเอิญนะครับผมก็คือการ เช่าพระเครื่องแบบรวมๆกัน หลายๆองค์นะครับผมในราคาหลักร้อยนะครับผมก็มีพระองค์นี้ติดมาด้วยนะครับผมก็ลองค้นหาข้อมูลดูก็ปรากฏว่า พระ ในชุดนี้นะครับผมก็ร่วมอยู่ในพุทธพิธีนั้นด้วยเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมภาพรายละเอียดในส่วนขยายนะฮะพระมีขนาดกระทัดรัดนะครับผม ไปเลี่ยม แขวนเลี่ยมพกที่กระเป๋าเสื้อนะครับผมโดยอาจหลายๆท่านอาจจะมีพระที่ประจำองค์ของตัวเองอยู่แล้วนะครับผม ลองพกพาดูใส่กระเป๋าเสื้อนี่ก็เชื่อว่าไม่หนักจนเกินไปนะครับสำหรับคนที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องทดสอบพุทธคุณนะครับผมลองอาราธนาพกพาดูก็เป็นพระที่ราคาไม่แพงครับ จริงๆพระองค์นี้ทราบว่ามาในกล่อง ที่มีผ้ากำมะหยี่สีแดงด้วยนะครับผมแต่ว่าผมไม่ได้กล่องมาได้มาเฉพาะ องค์พระนะครับผมก็ตรวจดูพิมพ์ต่างๆลองเช็คดูใน Google นะฮะที่มีพี่หลายๆท่านนะครับผมนำมาแชร์ลงไว้อยู่แล้วนะครับผมทั้งด้านหน้าด้านหลังด้านข้างเนี่ยก็ปรากฏว่าตรงพิมพ์ตรงเนื้อกันดีนะครับผม นะฮะก็มาชมภาพรายละเอียดในส่วนขยายพระเป็น เนื้อดินเผานะครับผม เพราะฉะนั้นแล้ว องค์พระก็จะออกเป็นสี แดงๆนะครับผมสีหม้อไหม้นะครับผมบางองค์ก็จะอาจจะมีสีขาวบ้างดำบ้างนะครับผมแต่ว่าเนื้อหาโดยรวมเนี่ยฮะก็จะ ประมาณแบบที่ผมนำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมนะฮะจะออกเป็นสีหม้อสีอิฐนะครับ นี่ฮะก็เป็นสาธิสลักษณ์ของ บรมครูเทพโลกอุดรนะครับผมใน ท่าเอกลักษณ์นะครับผมก็คือเป็นพระที่นั่งทอดพระบาทนะครับผมบนตอไม้นะครับผมนี่ฮะก็ บอกว่าเป็นพิมพ์ซุ้มกอนะครับผมลักษณะก็เป็นแบบนั้นนะฮะแต่ว่าอาจจะไปละไม้คล้ายกับ พระในสกุลทางเมืองเหนือนะครับผมก็จะเป็นลักษณะแบบปกโพนะครับผมคล้ายๆกับพระคงลำพูน อะไรไปอย่างนั้นมากกว่านะอันนี้ทัศนะส่วนตัวนะครับผมแต่ว่าผู้จัดสร้างบอกว่าเป็นพิมพ์ซุ้มกอนะครับผมก็เอาตามนั้นแหละฮะ นี่ฮะ ก็ด้านล่างนะครับผมก็จะเขียน อ่านไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตขยายนิดนึงนะครับผม ก็จะเขียนบรมครูเทพโลกอุดรนะครับผมตัวหนังสืออ่านยากนิดนึงมาอ่านได้อีกทีตรง โลกอุดรนี่แหละครับผมเนี่ยมาดูด้านหลังฮะ ด้านหลังก็ มีอักขระเลขยันตัวนะนะครับผมอยู่ด้านบนนะครับผมแถวที่2กองทุนแถวที่3พระเทพโลกอุดรนะครับผมแล้วก็แถวที่4นี่ มหาสมบัตินะครับผมชื่อเป็นมงคลนามแต่ว่าผมจะไม่ทราบรายละเอียดกับกองทุน พระเทพโลกอุดรนี้นะครับ เอาเป็นว่าอยู่ในพุทธพิธีที่มีหลวงปู่หมุนทิตสีโลออกวัดซับลำไยปีพ.ศ. 2542 แล้วกันผมจะเอาข้อมูลตามนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นแล้ว พุทธมนต์เกี่ยวกับเรื่องของ พุทธคุณใน พิธีเดียวกันก็น่าจะเป็นแบบเดียวกันครับพอได้ทราบเรื่องราวข้อมูลเกี่ยวกับพุทธพิธีของพระองค์นี้นะครับผมก็ <laughs> รู้สึกว่าเอ๊ะ ลองไปถามเพื่อนๆหลายๆคนดูฮะหลายๆคนก็ไม่ทราบที่มาของพุทธพิธีนี้เลยนะครับผมว่าพระองค์นี้ร่วมอยู่ในพิธีนั้นด้วยนะครับผมก็คือพิธีของวัดซับลำไยปีพ.ศ. 2542 นะฮะเพราะฉะนั้น พระองค์นี้ก็น่าจะเป็นของดีราคาถูกนะครับผมพูดง่ายๆว่าคนยังไม่รู้จัก สักเท่าไหร่นะครับผมพอเห็นองค์พระแล้วคนก็จะ ไม่ได้นึกถึงหลวงปู่หมุนเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้ววัตถุมงคลนะครับผมที่ ร่วมอยู่ในพุทธพิธีครั้งนั้นที่มีอยู่เยอะแยะมากมายนะครับผมโดยมากแล้วจะไม่ได้กล่าวถึงพระชุดนี้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วผมคิดว่าน่าจะเป็นของดีราคาถูกที่ นำมาให้ เพื่อนๆพี่ๆได้รู้จักกันนะครับผม สำหรับคนที่ ชอบเกี่ยวกับเรื่องราวนะครับผมพระอริยสงฆ์เหนือโลกนะครับผมหรือความมีตัวตนอยู่จริงของพระครูเทพโลกอุดรเนี่ยอาจจะไม่ใช่รูปลักษณ์ที่เรามองเห็นกันว่าเป็นรูปถ่ายของพระสงฆ์ในลักษณะของอิริยาบถที่นั่งนะครับผมแล้วก็วางมือบนหน้าตักนี้นะครับผมบางคนก็บอกว่าเป็นรูปของพระครู วัดไหนสักวัดหนึ่งเนี่ยฮะแล้วก็ พูดเกี่ยวในทำนองที่ว่าพระครูเทพโลกอุดรนี้อุปโลกขึ้นมาไม่มีตัวตนอยู่จริงนะครับผมถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมย้อนเล่า ย้อนไปดูถึง เรื่องเล่าต่างๆนะครับผมของพระอริยสงฆ์ในอดีตเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีการกล่าวถึงพระครูเทพโลกอุดรแล้วก็การมีตัวตนอยู่จริงนะครับผมไม่ว่าจะมาในนิมิตหรือว่าบาง องค์อาจจะเห็นองค์จริงมาแล้วนะครับผมก็ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ในยุคเก่าๆเนี่ยจะพูดนะเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับผมถึงความมีตัวตนของพระครูเทพโลกอุดรนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเราเอาในเรื่องของความเชื่อนะฮะแม้แต่พระพุทธเจ้าเองเนี่ยก็ไม่มีใครเห็นองค์จริง มาก่อนนะครับผมคนที่เคยเห็นองค์จริงของพระพุทธเจ้านี่ก็ล้วนแล้วแต่ พูดง่ายๆว่า เป็นเรื่องราวในพุทธศาสนานะครับผมเป็นเรื่องราวในพุทธประวัติแทบทั้งสิ้นนะครับผมจะหาคนที่ เคยเห็นองค์จริงอยู่ในปัจจุบันนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้ว เรื่องราวของพระครูเทพโลกอุดร ก็ เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับผมที่ นานาจิตตังนะครับแล้วแต่ใครจะเชื่อนะครับผมก็ถือได้ว่า น้อมนำเอาผู้คน มีศรัทธาภาษาทะในพุทธศาสนานี่ผมก็ถือว่าโอเคนะฮะเพราะว่า ศาสนาคงอยู่ก็ทำให้คนอยากจะปฏิบัติตัวทำความดีกันมากขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วไม่น่าจะเสียหายอะไรนะครับผมกับเรื่องราวของพระครูเทพโลกอุดรนะครับ ก็เป็นอีก วัตถุมงคลหนึ่งนะครับผมที่ผมเชื่อว่า น่าที่จะ เป็นของดีนะครับผมถ้าใครที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องของพระครูเทพโลกอุดรหรือว่าชอบเกี่ยวกับเรื่องของหลวงปู่หมุนนะครับผม พระองค์นี้เป็นของดีราคาถูกนะครับผมราคาเช่าหากันก็น่าที่จะอยู่ที่หลักร้อยต้นๆเท่านั้นเองนะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ